อืม
ครับสวัสดีงามครับพี่น้อง ลาบหมูครับพี่น้องมื้อนี้ลาบหมู <coughs> โอ้ย ลูกโดดครับพี่น้องลูกโดดสบายกัน เป็นไงเราพี่น้อง ใส่เลือดอำลำไปเลย สดๆพี่น้อง หมูหมูลาบหมูลาบหมู ลาบหมูร้อยเลือดเลือดบ่พอพี่น้องเลือดน้อยเดี๋ยว พริกโดด อืม อืมพริกโดด อืมพริกโดดพี่น้อง สุดยอด อืม พริกโดดใส่เลย เอาที่ไหนเราพี่น้องญาติพี่น้องอยากทำครับ